7 ปีแล้วเมื่อไหร่จะดีขึ้น
เมื่อไหร่จะออกไอสัตว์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 
<laughs>
ชอบ
คิดตาวะคิดตาวะคิดมีอะไรกันหรือยังคะ
จำไม่ได้เหมือนกันเพราะตอนนั้นแบมเหมา
เอานี่น้องแบมเลียลมนี่หว่า จะเลียให้หลมเลย
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ เอาไว้หลงสั่งหลงสั่ง
ตอนนี้ก็ตั้งช่องใหม่นะครับผมเป็นช่อง S
SBB-CHANNEL นะคะ เราได้เปิดคำถามให้ถาม Q&A ไว้นะคะ เดี๋ยวกี่คำถามดีตัววันนี้
กับ20คำถามเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะลอง
เดี๋ยวค่ะ
แล้วเรามา ดูคำถามกันเลยนะครับ
คำถามที่ทุกคนอยากรู้มากๆจะเอาไว้ทีหลังเนาะเพราะมันยาวเรื่องมันยาวนะคะ
คำถามที่หนึ่งนะครับผม พี่สองคนคบกันมานานหรือยังคะ
เอาจากเดือนเอา
คบกันตั้งแต่วันที่ 4 เดือนมกรานะครับ
บอจากเดือนอย่าไหล
6 เดือนครับ
6 จะ 7 เดือนนะคะ
ครับจะ7 เดือนแล้วครับอันนี้ก็น้องอย่าง
น้องทุงฐานครับผม
ถุงถ่านครับแร่ปี้ปี้อยู่มาต่อคำถามที่ <laughs> 2เลยนะครับผมพี่ทั้งสองเจอกันได้ยังไงคะ
แม่ตอนแรกรู้จักพี่เปาก่อนนะ แกก็แบบชวนแก้กินเหล้าใน69สินะ แล้วก็เซฟล้อบอกอันนี้
แล้วก็
พูด
ผมไปเจอแบมแบมครั้งแรกนะครับอยู่ห้องน้ำผับนะทุกคนนะตอนนั้นเพื่อนเมาเด้ตอนนั้นแบมเมานะครับ
เมาก่อน
ผมก็เป็น FC อยู่เป็น FC โดนเติบแล้ว เมานะเดินออกมาตาแบบ <laughs> ผม
ยาก
เป็น FC ผมก็เลยไปขอถ่ายรูปเขาทุกคนแบบพี่แบมแบมครับผมขอถ่ายรูปด้วยนะครับถ่ายสตอรี่โรงพยาบาลนี่
ขาดดีเด้
คักเติบอยู่เด้
ไม่ธรรมดา
ใครจีบใครก่อนคะคำถามที่3นะครับทุกคน
เธอบอกว่าเขาทักไปถามว่ากินต่อไหนเหรอ นั่นแหละแบมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะตอนนั้นแบมเหมา
ก็เจอครั้งแรกที่แบมก็แบบร้ายกาจอยู่นะทุกคนนะก็
ร้ายอะไร
<laughs> พี่แบมก็มาชวนผมแบบว่าไปต่อไหนคะคุณดาดิเขาแบบ
เอ้า ผับปิดแล้วนะแบบอยากไปต่ออย่างนี้นะ
เธอชอบเขาใช่ไหมแบบเขาก็ หล่อคัก้เติบอยู่ดิ
โอ ย ลงจะของ
คำถามที่4นะครับทุกคน พี่แบมกับพี่เซฟอายุเท่าไหร่กันแล้วคะ พี่ก็อายุ20 ปีนะครับเพิ่ง20 ปีเดือนที่แล้วนะครับผม
20เท่ากันนะคะ
ครับเกิดวันที่23นะครับทั้งสองคนเลยแต่ว่าคนละเดือน
ค่ะ
อยู่มา7 ปีแล้วเมื่อไหร่จะดีขึ้น
เมื่อไหร่จะออกไอสัตว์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 
<laughs> เซฟไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ครับ
มันก็ไม่รู้แล้ว
ไม่รู้
ไปคำถามต่อไป
คำถามต่อไปนะครับพี่แบมชอบอะไรในตัวพี่เซฟแล้วพี่เชฟ
<laughs> เราซื้อแต่ก่อนว่าตอบ
<laughs> แล้วพี่เชฟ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 แล้วพี่เซฟชอบอะไรในตัวพี่แบมนะครับ
เรา
ถือว่าก่อนแล้วเนาะ
ชอบอะไรหรอ ชอบเซฟที่เซฟกวนตีนนะคะแล้วก็ นั่นแหละกวนตีนทำให้ยิ้มนะคะ
เราไม่ยิ้ม ส่วนพี่นะครับก็ชอบที่แบบ ชอบที่พี่แบมแบบเออเลยนะครับแล้ว ก็ไม่หยิงนะทุกคนนะไม่หยิง
เป็นนี่แค่
ชีไห้พ่อมชีไห้มักโอคนนะ
ไม่หญิงตัวเรา friendly กับผู้ชายอ่ะ
พี่แบมกับพี่โจเซฟชอบอวัยวะส่วนไหนของกันและกันคะ
อวัยวะล่ะคะ
เกินตีนนี่เลย
เอาใหม่ค่ะแล้วเล่น
ก็
ก็ชอบยังล่ะ ชอบ
ขี้ตาวะขี้ตาวะขี้ตาวะ
บอเม <laughs> นี่แหละมักตวงนี้ดีกีตาจนบกล้าสบตาไปเลย ชอบ ชอบคิ้วนะคะคิ้วหนาๆนี่ โอ้ยถือ
เยอะไม่ถือเท่าเธอหรอกพี่ก็ เอาแหน่อยู่นะทุกคนนะ
แล้วตัวชอบอะไรในตัวเขา
ชอบขี้ตาครับ <laughs> หยอกหยอก
โอ้ ย
ชอบตาครับตาเหมือนไอ้ตาเหมือนนกฮูกดีครับใส่คอนแทคเลนส์เข้าไปตาโลโลแบบนี้
เขาเอ่ยว่าตาอย่าง
คำถามต่อไปคำถามที่เท่าไหร่ตัวคำถามที่ 9
แปด แปด
1 2 3คำถามที่8นะครับมีเรื่องนอกใจไหมงับถ้ามีแล้วจัดการยังไงถ้าความสัมพันธ์ได้ไปต่อเชื่อใจยังไง เคยมีเรื่องนอกใจไหม
ไม่มี
เคยนอกใจเขาอยู่บ่
เขาไม่เคยนอกใจ <laughs> ไม่เคยมีเรื่องนอกใจนะคะมีแต่ทะเลาะกันแบบ นั่นแหละเดี๋ยวค่อยไปพูดในคำถามหนึ่งตัวได้มาไหม
คำถามไหนล่ะ
<laughs> คำถามที่ถามว่าเวลาทะเลาะกันทำยังไงอะไรนั่นนะ
<laughs> อ๋อเออ
ก็ไม่ค่อยมีเรื่องนอกใจกันนะคะส่วนมากจะผิดใจกันเรื่องอื่นมากกว่า
ใช่ครับน่าจะมีวันนี้ครับเพราะว่าวันนี้ผมจะไปวันเกิดเพื่อนน่าจะ มีเด็กนะครับแบบ น้องครับกินเหล้าขาวกับหัวปลาขอกับพี่ไหม
งอนส้นตีนแล้ว
<laughs> คำถามที่9นะครับทุกคนข้อเสียของกันและกันครับคนขี้น้อยนะครับบางทีก็เหมือนเป็นบ้านะครับบางทีเขาอันใส่เสื้อผ้าเนาะเมื่อนั้นไปเขาข้อ อันเพิ่นว่าเพิ่นฮ้อนแดดเพิ่นว่าแล้วเขาบอกให้เพิ่นใส่ส่งขายาวใส่ขายาวมันจังบ่ฮ้อนมันจังกันแดดนะบัดนี้อันไปถ่ายรูปบัดนี้ไปถ่ายรูปบ่ถูกใจเพิ่นเด้บัดนี้มาโทษเฮาเนาะพี่บ้าแบมข้อเสียแบมคือเซฟต้องผิดทุกอย่าง ไม่เป็นไรครับรักกันก็ต้องแบบคนหนึ่งเป็นไฟคนหนึ่งก็ต้องเป็นน้ำนะครับทุกคน เท่ดิ
เซฟเป็นคนที่พูดไม่ฟังนะคะทุกคนบอกว่าจะเลิกนู่นเลิกนี่แต่ว่าก็ทำไม่ได้นะคะแบมก็มีเรื่องนอยมากๆเลยนะคะเรื่องนี้ บอกว่าฟังนะ เขาบอกหยังสิก็เฮ็ดคือเก่านิสัยเก่าๆจบไปกับคำถามอื่น
ก็เมียก็หมาดีกว่าครับทุกคน คำถามต่อไปนะครับเวลาพี่ทะเลาะกับแฟนพี่ทำยังไงคะให้กลับมาคืนดีกันใครจะเป็นคนง้อ
เป็นคนง้อ ต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าอันนี้
บัว แบบไม่เคยง้อเลยครับ เพราะว่า
<laughs> เอา
เธอไม่เคยง้อเขาเลยแล้วก็
ก็งงได้หละมันน้อยๆงอแบบให้ยิ้มนะ
ใส่เขาเลยนี่ โอ้ ง้อแบบงอแงะงอแงะเขาก็เศร้าเครียดเองแบมเป็นคนที่
ง้อไม่เก่งค่ะ
เธอน่ะบ่ยอมเขาเลยแบมเป็นคนที่ไม่ยอมคนนะครับ
อืม
เจ้าของผิดก็ว่าเจ้าของถือกันนะสุดท้ายผมก็ต้องแบบต้องเป็นคนไปงอนะครับเพราะว่าผมถ้ารักกันก็ต้องง้อกันนะมันจังสิอยู่นำกันได้
พวน
<laughs>
เป็นบ้า
คำถามต่อไปนะครับเวลาพี่แบมลงรูปเซ็กซี่หรือคลิปใน TikTok พี่เซฟห่วงไหมคะ
ห่วงไหมคะ
ห่วงอยู่ปะ
ห่วงอยู่บ่กับบอเด้
ก็ผมก็ไม่ห่วงนะครับทุกคน
ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
คือ ไม่เคยว่านะครับมันเป็น
ขนาด เซฟยังชอบดูของคนอื่นเลยเนาะ
ผมก็ชอบดูครับทุกคน ล้อเล่นนะครับไม่เคยว่านะมันก็เป็นงานของเขานะครับแล้วก็ แฟนคลับเขาก็ชอบด้วยครับทุกคนผู้ชายนะ
อืม
ไม่ ก็ได้ซัมเบิงอะไรเนาะทุกคน
ปวด
ผู้ชายก็ได้แค่มอง ผมก็ได้ครอบครองไปแล้ว
ไป
คำถามต่อไปนะครับ
คำถามที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะคะเราลืม
เดี๋ยวนับก่อนคำถามที่12นะครับทุกคนหาเงินจากไหนคะส่งตัวเองหรอคะ
ใช่ค่ะตัวส่งตัวเอง ตั้งแต่มใด
ส่งตัวเองตั้งแต่อยู่ม.5 จะขึ้นม.6 นะครับผมเธอล่ะ
ม 3 4นี่แหละ
ทำงานอะไร
ตอนนั้นช่วงนั้นเว็บ บ่ได้ว่า
ไม่ได้ดอก
ช่วงนั้นเว็บพนันยังไม่ได้มานะแบมก็รับแชร์ข่าว เป็นเหมาอ่ะกี่โพสต์ก็ได้เดือนหนึ่ง
30 โพสต์
อืม อืม
แม่นบ่
บางวันก็3-4แชร์อะไรอย่างงี้นะแต่ว่าเขาเหมาก็ได้เงินก็เราก็เอา ก็ได้ตามมาจากตอนนั้นแล้วก็เริ่มมีกระแส เว็บพนันอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้รับมาบ้างนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งมาจาก TikTok ค่ะ
ครับ ผมก็ งานรีวิวนะครับแล้วก็ เหมือนกันครับเวฟนะครับทุกคนอันนี้ก็ผมเลิกทำไปแล้วนะครับทุกคนมันไม่ดีหรอกนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ทำทุกอย่างครับทำ YouTube ด้วยแล้วก็ขับ Food Panda ด้วยนะทุกคนนะเห็นหน้าอย่างนี้ก็เฮ็ดเวียกเก่งอยู่นะ คำถามต่อไปนะครับคำถามที่13นะครับใครเปย์หนักกว่ากันคะ ผมบอกเลย เธอนั่นแหละเพราะว่าแบ
สายเปย์
มมักซื้อของทุรุ่ยทุร่ายนะ
ใช่
แล้วก็ชอบซื้อของแพงครับเพราะว่าเขาน่าจะตังค์เยอะเลยทุกคนเพราะว่าผมก็ทำงานไม่ได้เยอะเท่าแบมนะครับบางทีก็น้อยใจอยู่
<laughs> ไม่ค่ะรักใครก็เปย์คนนั้นนะคะ
ก็ดูแลเขาไม่ได้ครับทุกคน ก็คำถามต่อไปเลยนะครับ
<laughs> ดราม่า
พูดแล้วเศร้าคำถามต่อไปคำถามที่14นะครับทุกคนเป้าหมายสูงสุดในชีวิตนะครับ
ก็ อยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีตังค่ะ
รถมีแล้ว
เออรถมีแล้วอ๋อเจ๊อยากได้รุ่นอื่นสิเดเนาะ
บ่ แบมบอกว่าอยากได้รถเปิดประทุนนะทุกคนนะ
แมน ตัวไม่มีติเป้าหมายสูง
มีอยู่ ก็อยากมีบ้านนะครับอยากมีครอบครัวที่แบบ
<laughs> สมบูรณ์
ครอบครัวที่ครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วก็ มีเงินมีทองใส่ พ่อแม่พี่น้องแบบได้อาศัยนะครับทุกคน
ใช่
ก็แค่นี้แหละครับ <laughs> คำถามต่อไปครับมีแผนจะแต่งงานไหมคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะเราก็ไม่แน่ใจ
ครับไม่แน่นอนครับแต่ว่าก็อยู่ด้วยกันก็ดูแลกันไปเรื่อยๆนะครับ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอค่ะ
ใช่ครับก็ช่วยกันสร้างช่วยกันหาก่อนนะครับอยากรวยด้วยกันก่อนครับค่อยแบบ มีเงินด้วยกันก่อนด้วย
ถ้ามีข่าวดีก็จะมาบอกนะคะ
รวยก่อน นะคะ คำถามต่อไปนะครับผมดูแลผิวยังไงให้ขาวใสใช้ไอ้ตัวไหนบ้างพวกข้อศอกเข่าบาบาบาเนี่ย
ข้อสอบแบมก็ดำ
ดำอยู่เหรอ
ดำอยู่นี่
โอ้ดำดำหน่อยๆนึง
ก็ใช้เยอะมากเลยนะคะแบมเพิ่งมาดูแลตัวเองตอนขึ้นม.4 แล้วก็ช่วงนั้นก็ยังไม่ได้ขาวแล้วเพิ่งมาขาวช่วงขึ้นปี1ก็ใช้หลายตัวมากแต่ตัวที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ <laughs> ตอนที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือครีมไลท์ไว้นะคะ
ครีมไลท์ไว้ผมก็ใช้นะครับเนี่ย
ก็เลยให้เซฟมาใช้ตาม
กำลังจะขาวนะทุกคนนะ
อันนี้คือไม่ได้มีโฆษณานะคะคือใช้จริงๆค่ะอันนี้
ใช่ครับไลท์ไว้นะครับ เป็นบอ คำถามต่อไปได้ฉีดปากไหมคะบอกบุญทีสวยหมวก
ฉีดนะคะฉีดปากที่ Angel Clinic ชื่อ Angel น่าจะชื่อ Angel Clinic นะคะที่ขอนแก่นค่ะฉีด1 cc ค่ะ
ทำศัลยกรรมอะไรบ้างนะครับคำถามต่อไปนี้
แบมมีคลิปหนึ่งที่แบมบอกหมดเลยค่ะว่าแบมทำศัลยกรรมอะไรบ้างแล้วก็ทำที่ไหนสามารถไปดูได้ในคลิปนั้นนะคะ
บอกก่อนแบบเห็นอย่างเนี้ย
ก็
สั้น
ทำตาทำจมูกฉีดปากฉีดคางทำหน้าอกค่ะแค่นั้น นิดเดียว
พี่ลืมบอกนะครับชอบอะไรในตัวพี่แบมนะ พี่ชอบนมครับ
ผ่านมาแล้ว
คำถามสุดท้ายนะทุกคนนะคำถามสุดท้ายแล้วนะครับผมมีอะไรกันหรือยังคะ ก็ พวกผมก็
ธรรมดาละค่ะสมัยนี้
<laughs> ไม่มี
อ้าวเหรอ
พวกเราก็นอนด้วยกันก็นอนจับมือกันนะครับไม่เคยนะครับเพราะว่าพวกเราคือได้กันแค่ภายในนะครับไม่ได้ภายนอกนะครับ
นอน <laughs>
<laughs> ไปแล้วครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาทำคลิปเรื่อยๆ
ครับผมต่อไปจะลงคลิปทุกอาทิตย์แล้วนะครับทุกคนก็
อยากให้ทำคลิปแกล้งอะไรก็เม้นไว้นะคะใต้คอมเมนต์
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
เอานี่น้องแบมเลียลมนี่หว่า